ลงมือภาคปฏิบัติแล้วเอ๋เจ้าช่วยช่วยย่องจะห่ช่วยใันปั้นการัดินนี้มันการได้นี้ให้ปั้งเลยออ看那个石榴哦，这边有，很便宜的在那里。是。哎，在后面。 ในส่วนสาธาที่งดงามสิ่งที่งดงามกว่านั้นก็คือมีจิตอาสาเนีย่ยมาเก็บขยะน่าจะจะพามาทำกิจกรรมแล้วก็ยังมีการบรรยายด้วยว่าทำอะไรมาบ้างมีทีมงานโอ้โงเองเอจด,ดีจะด,ดีกว่นี้ครับโอ้ วตเียนด็กที่เป็นโรงเรียนที鸡鸡่อยู่ใกล้ๆร้อยกว่าปีเล็กน้อยหลายปีแล้ว วางแล้วเพลินเลยทั้งทำกิจกรรมไปด้วยและมีคนนำไปด้วย